Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. อันพระชนชีพของพระพุทธเจ้าทั้งหลายบุคคลใดไม่อาจกระทำอันตรายได้ฉันใด ขออันตรายทั้งปวงจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเช่นเดียวกัน Atītaṃ se buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ se buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ se buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato. พระพุทธองค์ผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยบุญหกประการ ทรงมีพระญาณทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบัน ที่ไม่มีเครื่องกระทบ ไม่มีการปิดกั้นถดถอย ทรงเป็นผู้มีพระคุณสมบูรณ์ด้วยพระญาณทั้งสามดังกล่าวแล้วนี้ Sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato. พระพุทธองค์ผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยบุญหกประการ กายกรรมทั้งปวง วจีกรรมทั้งปวง มโนกรรมทั้งปวงของพระองค์ ทรงมีพระญาณเป็นเครื่องนำ เป็นไปตามลำดับพระญาณ ทรงเป็นผู้มีพระคุณสมบูรณ์ด้วยพระญาณทั้งหกดังกล่าวแล้วนี้ Natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahī dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato. อันว่าความเสื่อมลงของคุณธรรมทั้งหกนี้ ย่อมไม่มีแก่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยบุญหกประการ คุณธรรมหกนี้ได้แก่ ความเสื่อมถอยลงของพระพุทธประสงค์ย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ ความเสื่อมถอยลงของการแสดงธรรม ย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ ความเสื่อมถอยลงแห่งความเพียรย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ ความเสื่อมถอยลงของวิปัสสนาญาณย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ ความเสื่อมถอยลงของสมาธิย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ ความเสื่อมถอยลงของความสุขในอรหัตผลย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้มีพระคุณสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมทั้ง 12 ประการดังกล่าวแล้วนี้ Natthi dvā natthi ravā natthi abbhudaṃ natthi vekhāyitatthaṃ natthi abhayāvatamano natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. พระพุทธองค์ผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยบุญหกประการชื่อว่า การหัวเราะสนเสเฮฮาย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ การพูดพลั้งเผลอโดยขาดสติย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ พระธรรมที่ไม่ได้สัมผัสด้วยพระญาณย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ การหุนหันพลันแล่นขาดวิจารณญาณย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ การปล่อยใจเหม่อลอยขาดสติย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ การเพ่งเฉยโดยปราศจากการพิจารณาย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยคุณธรรมทั้ง18ประการดังกล่าวแล้วนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมไหว้ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง7พระองค์ นัตถิตถาคตสากายทุจริตตัง นัตถิตถาคตสวจีทุจริตตัง นัตถิตถาคตสมโนทุจริตตัง นัตถิอติตังเสพุทธัสสะภควโตปฏิหตังญาณัง นัตถิอนาคตังเสพุทธัสสะภควโตปฏิหตังญาณัง นัตถิปัจจุปันนังเสพุทธัสสะภควโตปฏิหตังญาณัง นัตถิสัพพังกายกัมมังญาณาปุพพังขมังญาณังนานุปริวัตตัง นัตถิสัพพังวจีกัมมังญาณาปุพพังขมังญาณังนานุปริวัตตัง นัตถิสัพพังมโนกัมมังญาณาปุพพังขมังญาณังนานุปริวัตตัง อิมังทาลนังอมิตังอสมังสัพพสัตตานังตานังเลนังสังสารพายพีตานัง อัคคังมหาเตชังอิมังอนันทธารณปริตัง ทาเรหิวาเจหิปริปุจฉาหิ ทัสสกายเยวิสังนกาเมยะ อุทเกนะลักเคยะอคีนทาเหยะ นานาพยวิโกนะเอกาหารโกนะทวิหารโกนะติหารโกนะจตุหารโกนะอุมตกังนะมูลหกังมนุสเสหิอมนุสเสหินะหิงสกา การประพฤติไม่ดีที่เรียกว่ากายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริต ย่อมไม่มีแก่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้เสด็จมาดีแล้วเหมือนดังพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆพระญาณที่เป็นไปในส่วนอดีตอนาคตและปัจจุบันซึ่งมีการปกปิดกีดกันถดถอยไม่มีแก่พระพุทธเจ้าผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยบุญ6ประการ กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมที่ไม่มีพระญาณเป็นประธานไม่เป็นไปตามพระญาณ ย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ พระธารณปริตที่ได้สาธยายเป็นประจำนี้ไม่มีอะไรเสมอเหมือน เป็นที่พึ่งพิงอาศัยของสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้กลัวภัยในวัฏฏะสงสาร ดูก่อนอานนท์เธอจงท่องสาธยายพระธารณปริตนี้ จงสอนและให้สอบถามพระคาถาประเสริฐยิ่งมีเดชมากนี้เถิด ผู้สวดมนต์นี้เป็นประจำไม่ตายด้วยพิษงูพิษนาคไม่ตายในน้ำในไฟเป็นผู้พ้นภัยนานา ใครคิดทำร้ายวันเดียวไม่สำเร็จ2วัน3วัน4วันก็ไม่สำเร็จไม่เป็นโรคบ้าฟุ้งซ่านไม่หลงสติ มนุษย์อมนุษย์ทั้งหลายไม่สามารถทำร้ายหรือเบียดเบียนได้ตังธารณปริตังยถากตมังชาโลมหาชาโลชาลิเตมหาชาลิเตปุกเคมหาปุกเคสัมปเตมหาสัมปเต ภูตังคัมหิตมังคลังอันว่าพระธารณปริตนี้ศักดิ์สิทธิ์อย่างไร มีอานุภาพเหมือนพระอาทิตย์7ดวงขึ้นพร้อมกันในเวลาโลกาวินาศมีฤทธิ์เดชเหมือนตาข่ายเหล็กกลางกั้นภัยจากเทวดานาคาครุฑยักษ์รากษสเป็นต้น สามารถป้องกันอันตรายที่เกิดจากน้ำไฟพระราชาโจรศัตรูทั้งหลาย มีอานุภาพให้พ้นจากกัปทั้งสามคือโรคันตรกัป สัตถันตรกัป และทุพพิคันตรกัป มีอานุภาพให้พ้นจากโรคต่างๆในขณะปฏิสนธิคือเป็นใบ้บอดหนวก เป็นบ้าฟุ้งซ่านและไม่ตกต้นไม้ตกเขาตกเหวตาย สามารถได้สมบัติที่ยังไม่ได้ทรัพย์สมบัติที่ได้แล้วก็เจริญเพิ่มพูนขึ้น สามารถกำจัดความมืดให้เข้าถึงความสว่างได้ อิมังโขปนานันทธารณปริตตัง สัตสตติสัมมาสัมพุทธโกติหิภาสิตัง วัตเตอวัตเตคันทเวอคันทเวโนเมอโนเว โนเมอโนเมเสเวอเสเวกายเยอกายเยธาระเนอธาระเน อิลิมิลิติลิมิลิโยลุเขมหาโยลุเข ภูตังคัมหิตมังคะลัง ดูก่อนอานนท์พระธารณปริตอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย77โกฏตรัสไว้ว่า พึงทำประโยชน์ที่ดีไม่พึงทำประโยชน์ที่ไม่ดี พึงนำมาซึ่งกลิ่นรสแห่งธรรมะที่ดีไม่นำมาซึ่งธรรมะที่ไม่ดี พึงน้อมนำมาซึ่งจิตใจดีไม่น้อมนำมาซึ่งจิตใจร้าย พึงสมาคมกับคนดีไม่พึงสมาคมกับคนไม่ดี พึงทำกายให้เป็นกายดีไม่ทำให้เป็นกายร้าย พึงนำมาแต่การกระทำที่เป็นฝ่ายดีไม่นำมาซึ่งการกระทำไม่ดี พึงหลับฝันเห็นแต่สิ่งดีไม่พึงหลับฝันร้าย พึงเห็นอดีตนิมิตที่ดีไม่พึงเห็นอดีตนิมิตที่ไม่ดี ต้นไม้ที่ตายแล้วสามารถฟื้นคืนมาได้ ต้นไม้ที่ยังเป็นอยู่ก็ทำให้เจริญงอกงาม สามารถกำจัดความมืดให้เข้าถึงความสว่างได้ อิมังโขปนานันทธารณปริตตังนวนวุติยา สัมมาสัมพุทธโกติหิภาสิตัง ทิฏฐิลาทันทิลามันติลาโลคิลา คาราราทุพิลาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา ดูก่อนอานนท์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า 99 โกฏได้ตรัสแสดงไว้ว่า พระธารณปริตนี้ช่วยให้ รู้ความคิดร้ายของผู้อื่น แคล้วคลาดจากอาวุธเครื่องประหารทุกชนิด สามารถทำให้เวทมนต์คาถาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น กำจัดปัดเป่าอันตรายจากโรคต่างๆได้ รอดปลอดภัยจากโรคร้ายแรง หลุดพ้นจากเครื่องจองจำพันธนาการได้ ด้วยอำนาจแห่งสัจจวาจานี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญอุณหัสสะวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโร
อัตทิ
สัพพสัตตหิตัตถายะตังตวังคันหาหิเทวเต ปริวัชเชราชทันเท อมนุเสหิปาวเกพยเคนาเคพิเสภูเต อากาลมรเนนะจะสัพพสัมมามรณามุตโตทัปเปตวากลมาลิตังทัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัทธาสุทธสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังจะเลตเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัทธาลิขิตังจิติตังปูชังธารนังวจนังครุงปเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัฏติ พระธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามีอยู่ เป็นธรรมที่ประเสริฐสูงสุดในโลกนี้ สามารถเอาชนะหรือกำจัดความเร่าร้อนได้ ดูก่อนเทพบุตร ท่านจงเรียนเอาพระธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเถิด อำนาจแห่งพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทำให้อยู่รอดปลอดภัยจากราชทัณฑ์ จากอมนุษย์ทั้งหลายมียักษ์เปรตเป็นต้น จากไฟทั้งหลาย จากเสือทั้งหลาย จากสัตว์ที่มีพิษทั้งหลาย จากภยันตรายทั้งหลายที่มีอยู่หรือที่จะมีมาข้างหน้า จากการตายที่ยังไม่ถึงเวลาที่จะตายเหล่านี้ ยกเว้นการตายที่ถึงเวลาจะต้องตายเสียแล้ว การตายด้วยอำนาจอื่นๆ ก็สามารถหลุดรอดปลอดภัยได้ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สามารถทำให้หลุดรอดปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆเหล่านั้น ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่เทพบุตรในกาลทุกเมื่อเทอญ